ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีคร
วันันี้จะอ่านนิทานก่อนนอน
บ วันนี้จะมาอ่านนิทานก่อนนอน
เรื่อง
เรื่อง
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
โอ้แต่วันนี้มาแนวเร่าร้อน หัวเป็นไฟเลยฟู่ไหนทำปากไฟดิว้า <laughs> อ้าวเริ่มพ่อจ๋าพ่อจ๋า
พ่อจ๋าพ่อจ๋า
รอพ่อเลิกงาน
รอพ่อเลิกงาน
หน้าบานวิ่งรี่
น้ำบางเร่งรีบ
อุ้มหนูหน่อยสิว้ายหัวร้อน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  ลูกนี้เข้าหา
ลูกไม่เข้าหา
ไอ้ร้อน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 ว้ายเผาไหม้แล้ว เผาโควิดเลยดูให้ท่านผู้ชมดูผ่านนี่พ่อจ๋าพ่อจ๋า <laughs> พ่อนี่พ่อใส่แว่น ให้ลูกจ๋าจ๋าวิ่งมา มา โอ้ยหัวเป็นไฟอ้าย
โดนไหม
พ่อ พ่อ ร้องเรียก
ลองเรียก
เสียงเรียก
เรียก
จ๊ะจ๋า
เจ็บอยู
ยื่นหน้า
่
ยื่นตา
กิน
ลูกอา
อืม
<laughs> ไฟหายแขนรอ
แขนรอ
อันนี้มันพ่อ ว้ายหัวเป็นไฟ <laughs> หัวเป็นไฟแล้ว พ่อรีบมาอุ้ม
พ่อรีบมาอุ้ม
ชุ่มชื่นจริงหนอ
ขึ้นจริงหนอ
ซบไหล่กอดคอ
ซักไม่กดคู
พ่อหอมยั่วจัว
ข้อข้อนี้
<laughs> เฮ้ยเห็นไฟแล้วโอ้โห ไฟแล้ว เห็นงงเห็นงงแล้วใครเป็นไฟ เขาซีนว่าเขาซีนว่า พ่อชอบร้องเพลง
พ่อชอบร้องเพลง
บรรเลงเพราะจัง
เพลงเพราะจัง
กล่อมให้ลูกฟัง
ขอบลูกฟัง
โยกเยกนั่งตัก
โอเคนั่งตา
ไหนเต้นนี้เต้นโยกเยกหน่อยสิลูก ดึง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 มนุษย์ไฟมานะมนุษย์ไฟเดินเข้ามาใกล้ๆมนุษย์ไฟค่อยๆเดินเออเอากล้อง ไฟมา <laughs> เอาหน้าเข้ามาใกล้ๆหน่อย อุ้ย ยิ้มให้ผู้ชมหน่อยยิ้มยิ้มหวาน <laughs> เยี่ยม โอ้เป็นมนุษย์ไฟ ยามหนูนึกท้อ
วิ่ง
ยามหนูนึกท้อ
หนูนึกท้อ
พ่อคือเสาหลัก
พ่อคือเสาหลัก้
โอ ยมนุษย์ไฟตัวร้อนเลยมั่นคงแน่นหนัก
มั่นคงแน่นหนา
ที่พักพึ่งพิง
ที่พักพึ่งพิง
โอเควันนี้พอแค่นี้ก่อนสวัสดีท่านผู้ชมกันเลย
สวัสดีท่านผู้ชม ดูแล้วให้มัน